ครูครับขออนุญาตถามครับ
ว่าไงครับนักเรียน
ทำไมเราไม่ใช้ GPS แทนแผนที่เข็มทิศครับ
แล้วถ้าเข้าป่า7 วันอ่ะ เองจะชาร์จโทรศัพท์ได้ยังไง
ก็ power bank ดิครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง ไม่เห็นต้องใช้เลยแผนที่เข็มทิศ GPS ก็มี โอ้ยเดินมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย แบตก็จะหมดเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย โอ้ เอ้า นี่มันที่เดิมนี่หว่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาใหม่ดิ เฮ้ย ที่เดิมนี่หว่า ไม่ใช่ละ ใหม่ดิ เอ้า ไม่ตลกแล้วแบตก็จะหมดแล้วเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยแบตหมด สงสัยเราต้องใช้แผนที่จริงๆแล้วล่ะ
ความสบายทำให้เราประมาท ทำให้เราละเลยหลักพื้นฐานที่สำคัญ
อ๋อ
ถ้าวันนั้นครูไม่ได้ใช้แผนที่เข็มทิศ ป่านนี้ครูอาจจะไปเฝ้ารากมะม่วงก็ได้นะ
โอเค ขอบคุณครับ